กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะช่วงนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะมีคำถามอะไรพิมพ์เอาไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวมาตอบในช่วงเบรกหน้า
ครับ ใช่ ถามได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะครับทั้งใน
ใช่แล้วค่ะ
Facebook แล้วก็ใน YouTube
ค่ะ
รวมไปถึง SMS ด้วย423อะไรนะ
0777
0777นะครับ <laughs> จะลืม <laughs> จะลืมอยู่เรื่อยเลยนะครับ
<laughs> อ้าว ค่ะนะคะอ้าวเดี๋ยวอาจารย์ลุยเลยไหมคะ
ครับผม
ได้ค่ะ
พระอาจารย์ฝั้นเนี่ยเป็นพระเกจิสายพระกรรมฐานนะครับท่านจะมีชื่อเสียงมากในยุค
ค่ะ
เมื่อปี 2000 ตั้งแต่ปี 2470 กว่า
ค่ะ
ท่านจะมีชื่อเสียงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับประมาณปี 70 เป็นต้นมานะครับท่าน
ค่ะ
ดังมากนะเป็นพระสายกรรมฐานที่ดังมากนะครับท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์สาย ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับแล้วก็อาจารย์สิงห์แห่งวัดป่าสารวัน
ค่ะ
นะครับชาติกำเนิดของท่านเนี่ยจริงๆแล้วท่าน บิดามารดาท่านเป็นเจ้าเมือง
อ๋อ
นะ ใช่นะครับท่านเกิดในตระกูล สุวรรณ อะไรนะสุวรรณรงค์ นะแถบอีสานเนี่ยเขาจะมีสุวรรณนำหน้า
ค่ะอาจารย์
นามสกุลอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่
ลงวงอะไรทำนองนี้นะ
ลงสุวรรณวงศ์สุวรรณรงค์สุวรรณกูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้น
ประมาณนี้นะคะ ค่ะ
นะครับท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2442 นะครับ ที่ตำบลม่วงไข่อำเภอพรรณานิคม
ค่ะ
นะจังหวัดสกลนคร นะครับหลังจากเมื่ออายุครบบวช 20 ปีเนี่ยท่านก็บวชนะครับบวชเสร็จแล้วก็ท่านได้มีโอกาสได้ฟังเทศนาจากพระอาจารย์มั่นเนี่ยท่านก็เกิดความเลื่อมใสนะครับเกิดความปิติ
อืม ค่ะ อา
แล้ว พออาจารย์มั่นไปธุดงค์ต่อเนี่ยท่านก็เก็บอัฐบริขารเก็บอะไรไว้ไม่ทันนะครับไปด้วยไม่ได้แต่ตอนหลังเนี่ยก็ตามนะครับตามพระอาจารย์จนเจอนะครับโดยไปเจอที่เชียงใหม่นะสมัยนั้นเนี่ยรู้สึกว่าท่านจะไปกับหลวงปู่ดุลด้วยนะเจ้าอาวาสวัดบูรพาราม
อืม ค่ะ เกจิดังๆนั้นเลยนะคะ
ใช่นะครับสายอีสานเนี่ยแบบสุดยอดเลยนะครับนี่เป็นบรรยากาศในสมัยก่อนเมื่อคราวอดีตนะครับ
อืม
นะท่านถึงการมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2520 นะครับรวมสิริอายุได้78
ค่ะ
ปี นะครับ57 พรรษา
ค่ะ
นะสังกัดนิกายธรรมยุตนะครับ วัตถุมงคลของอาจารย์ฝั้นนั้นนะครับ มีตั้งแต่รุ่นหนึ่งยันรุ่นร้อยกว่า
โอ้
นะเขาจะไม่เรียกว่าเหรียญนู้นเหรียญนี้เหรียญนั้นอะไรอย่างเงี้ยเจริญพรอะไรไม่มีเขา
ค่ะ
จะเรียกเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่
อ๋อเป็นตัวเลขไปเลยอา
ใช่ง่ายแก่การแบบ อะไรอะ การจำกัด
ค่ะ
จำกัดแบบรุ่นนี้สร้างก่อนรุ่นนี้สร้างทีหลังอะไรเงี้ย1 2 3 4เรียงตาม
ค่ะ
step ไปเลยนะครับอันนี้เป็นกุฏิเก่าของท่าน
กุฏิเก่าแก่ที่ก็เอาไว้ให้คนได้
ใช่ ใช่ก็ยังคงอนุรักษ์อยู่เครื่องใช้ไม้สอยของหลวงพ่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้ขัดฟันอัฐบริขารจีวรอะไรเนี่ยก็ยังเก็บไว้อยู่
อนุรักษ์อยู่ ค่ะ อยู่ที่เนี่ยเหรอคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ ครับแล้วพระสายกรรมฐานเนี่ยเวลาท่านถึงการมรณภาพเนี่ยพวกอัฐิพุทธาตุของท่านเนี่ย
ค่ะ
ก็จะแบ่งกระจายไปตามวัดต่างๆนะ
อ๋ออ๋อแบบนั้น
แล้วก็รวบรวมไว้ตามวัดใหญ่ๆ ที่มีสายกรรมฐานเนี่ยมีสายกรรมฐานวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะรวบรวมวัดที่ใหญ่จริงนะ
ค่ะ อืม
ก็จะรวบรวมไว้เหนืออีสานใต้อย่างเงี้ยอาจจะมีแค่ภาค 2-3 วัดต่อภาคนะ
คือแทบไปทุกภาคเลยอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ก็คือเขาจะไปรวมกันที่นั่นหมดเลย นะที่รู้สึกว่าที่วัดบูรพารามก็มี
ค่ะ
นะครับ มีอัฐิ
อัฐิ
ธาตุของเกจิหลายๆท่านใช่นะครับไปที่เดียวครบเลย
นี่ใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับสายกรรมฐานนี่กราบได้ครบหมด
อ๋อ
ใช่เหรียญที่จะพามาดูวันนี้ บางคนในอดีตเขาก็เรียกกฐินต้น
ค่ะอาจารย์
นะเป็นเหรียญ นี่เห็นไหม
สารีริกธาตุอะไรประมาณนั้นป่ะอาจารย์
ใช่ อัฐิธาตุของท่านเนี่ยกลายเป็นเม็ดพระธาตุไป
ค่ะ
นะครับบางรูปเนี่ยโอ้เส้นผมเส้นเกศาของท่านเนี่ยนะมีคล้ายๆเม็ดพระธาตุโผล่ขึ้นมาเป็นกระจุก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 เนี่ยผมไปเห็นที่วัดบูรพารามเนี่ยรู้เลย
อ๋อ
นะรู้ได้เลยบอกโอ้โหสำเร็จแน่นอน
อืม
บางอย่างเราก็ขนลุกอะนะ
เนาะอาจารย์
<laughs> จริงๆพอเราไปเห็นแล้วแบบ
เข้าใจ
แน่นอนจริงๆล่าสุดนี่ไปกราบสรีระสังขารหลวงพ่อรวยมาใช่ไหมได้รับเมตตาจากพระอาจารย์แก้ววัดตะโก
ที่ไหนนะอาจารย์ อ่า
นะ เส้นผมท่านยังงอกอยู่เหมือนคนปกติทั่วไปเลย
เหรอ
โอ้ โหไม่น่าเชื่อ
วัดตะโกอยู่ที่ไหนนะอาจารย์
อยุธยาไง
อ๋ออยุธยา
ป่าต้อยเขาก็หันมาถามผม รันว่าท่านสำเร็จไหมสำเร็จดิ <laughs> ป๋าอย่างน้อยต้องมีโอ้โหสุปฏิปันโนแหละ
น่ะ
<laughs> นะครับบอกไม่ธรรมดาแน่นอนถ้าเส้นผมงอกได้แล้วสรีระสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยอย่างเงี้ยนอนเหมือนคนแบบหลับปกติอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะเหลือเชื่อเรื่อง เขาเรียกไสยศาสตร์หรือว่าเรื่องประหลาดมหัศจรรย์อย่างเงี้ยนะผมเชื่อนะ
ค่ะ อ่า
เชื่อแบบเต็มร้อยเลย นะครับว่าพระที่ปฏิบัติเก่งจริงๆปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยท่านสำเร็จแล้วจริงๆนี่อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
อ่า
นะครับอัฐบริขารข้าวของเครื่องใช้ใช่ครับใช่ครับสมัยก่อนที่ท่านใช้เดินธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรเนี่ยท่านจะชอบปลีกวิเวกตามถ้ำตามอะไรอย่างเงี้ยเรื่องผีสางนี่ท่านก็ไม่ค่อยเชื่อนะเคยท่านไปมีเรื่องเล่าท่านไปธุดงค์แถว
อ๋อ ของอาจารย์ฝั้นเหรออาจารย์ อ๋อ ค่ะ
ภูอะไรอ่ะสักภูสักอย่างหนึ่งอ่ะนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เขาบอกว่าที่นี่ผีดุ ผีดุแต่เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อท่านพินิจพิจารณาแล้วไม่ใช่
ค่ะ
ก็กลายเป็นพวกลิงค่างบางชะนีอะไรอย่างเงี้ยมันกระโดดโลดเต้นกับต้นไทรเนี่ยมันก็สนุกของมันน่ะ
อ๋อ ค่ะๆอา
มันก็สนตามเรื่องตามอะไรของมันท่านก็ รู้ได้ว่าอ๋อนี่เหรอคือผีที่มาหลอกพระเถรเณรชีที่มาปฏิบัติต่างๆนะครับหลังจากนั้น
อา
ก็ ไม่ค่อยมีใครเชื่อแล้วเรื่องผีสางนางไม้
เข้าใจ อา
นะครับ
ค่ะ อานะคะนี่ก็เป็นภาพที่นำมาให้ดูนะคะขอบคุณทีมงานนะคะนะเป็นภาพเก่าแก่นะคะที่เป็นของเครื่องใช้ของพระอาจารย์ฝั้น
ครับ ใช่ ของพระอาจารย์เอง
ของพระอาจารย์ฝั้นเองนะคะที่
นะครับ ไม้ขัดฟันเนี่ยที่ใช้แทนแปรงสีฟันเนี่ยท่านเอาไม้ไผ่มาทุบๆๆๆๆให้มันเป็นขุยไง
นำมา อ๋อไอ้ตรงเส้นๆมันใช่ไหมคะเขาก็ท่านก็มาใช้เอง
ใช่ ใช่
อืมเก็บไว้อย่างดีในส่วนนี้อะ
โอ้เก็บไว้อย่างดีนะครับ
นะคะอา ค่ะอะ
โอ้งานพระราชทานเพลิงเนี่ย รถติดในสมัยก่อนโอ้เขาว่า 5-6 กิโลเลยนะ
โอ้โฮ
จริงๆ
อืมบารมีท่านมหาศาลจริงๆนะคะ
เป็นงานปลงศพที่แบบ ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
อลังการมากนะครับผมเชื่อได้ว่าโอ้โห
อืม
สุดยอด
ค่ะ อะ
นะ ไปดูเหรียญกันดีกว่านะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับเป็นเหรียญเสมานะครับด้านบนเขาจะระบุไว้ชัดเจนเลยอุดมสมพร
ค่ะ
นะครับแล้วด้านล่างก็จะมีชื่อนะครับพระอาจารย์ฝั้น อาจารโร นะครับด้านหลังก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับระบุไว้ชัดเจนนี่ 9 พฤศจิกา 2515 นะครับ โดยเสด็จพระราชกุศล พระกฐินต้น นะแล้วก็จะมีคาถา หัวใจยุงทองนะครับซึ่งเวลาสร้างเหรียญหรือสร้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พระอาจารย์ท่านจะใช้ตำรานี้นะเขาเรียก
อ๋อแบบนี้
คาถายุงทองนะครับนะโมวิมุตตานังอะไรพวกนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็น
อา
โค้ดกอไก่วอแหวน นะครับเขาก็จะตอกอยู่ในบริเวณวงกลมบริเวณนี้นะครับจุดกึ่งกลาง center พอดีเลย นะ เหรียญรุ่นนี้ประกอบไปด้วยเนื้อเงิน นะครับทองแดงกระไหลเงินทองแดงกระไหลทองนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นทองแดงกระไหลทอง นะครับจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตนะพิจารณาถึงความเก่าของกระไหลนะครับสีมีซีดบ้างกระไหลค่อนข้างบางนะครับมาดูตัวอักษรนะครับเป็นงานแกะมือนะครับนะตัวอักษรค่อนข้างที่จะอวบอ้วน เห็นไหมอุดมสมพรนะครับถ้าเป็นรุ่น 29 เนี่ย บริเวณด้านบนสุดนะครับตัวหนังสือเขาจะไหล เห็นไหมครับ ตัวหนังสือเขาจะไหลถ้าเป็นรุ่น 28 จะไม่ไหล
ค่ะ
นะเพราะว่าบล็อกหน้าใช้ตัวเดียวกัน นะครับ เห็นไหมครับอันตัวหนังสือเขาจะไหลๆแล้วนะแล้วดอเด็กก็จะมีขีดนะครับมีเส้นนูนมอม้าก็จะมีเส้นนูน นะครับตัวหนังสืออ้วนๆนิดนึงนะครับ จุดไข่ปลาคมชัดลึกนะครับ คมทุกเม็ดเลยกระหนกนะครับลึก นะลึกมากกระหนกนะ
อืม
พื้นผิวเรียบตึงนะครับผิวเรียบตึงเนี่ยดูการแกะบล็อกใบหน้านะครับเห็นไหมครับนี่สวยสดงดงามเลยนะฮะบริเวณใบหน้าเนี่ยจะมีองค์ประกอบเป็นผดนะครับนะจะมีผดละอองผดเล็กๆเล็กๆเป็นองค์ประกอบ ตามลักษณะของใบหน้านะครับ
ค่ะ
นี่ ดวงตาคมนะครับกลมเป็นเม็ดคิ้วนะครับ เส้นหน้าผากนะครับคมชัดลึกเลย นะสังเกตดูดีๆนะครับซ้ายจรดขวานะครับจะมีลายหนามรอบๆจะมีลายหนามรอบๆเหนือศีรษะนะครับ แกะบล็อกได้ละเอียดมากนะครับบริเวณถุงใต้ตานะครับบริเวณซ้ายมือเราจะคมเป็นพิเศษนะครับเห็นไหมครับจะมีรอยบี้แบนอยู่ จะมีรอยบี้แบนและด้านนอกเนี่ยจะมีเส้นนูนเป็นเส้นคมๆ นะครับนะโอ้โหชัดเจนนะครับบริเวณริมฝีปากครับริมฝีปากจะมีเส้นนูนพาดนะครับเนี่ยอยู่บริเวณนี้ อยู่ในช่องปากพอดีเลยนะครับ ผดเป็นองค์ประกอบนะครับเห็นไหมครับตามแก้มตามคางตามอะไรเงี้ยเขาจะมีละอองผดเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับ
ค่ะ
นะทำให้ตัวไม่กลืนกับพวกลายเส้นพวกนี้นะครับไหปลาร้าเห็นไหมครับเนี่ยผดพวกนี้ต้องคมๆนะครับเพื่อนๆต้องคมคมมากๆนะครับ กระหนกลายไทยก็เหมือนกันนะครับต้องเป็นร่องลึกนะครับอ้วนๆแต่คมนะครับคมชัดลึกนะแล้วเราจะสังเกตเห็นลายเสี้ยนนะครับเสี้ยนเนี่ยเขาจะไหลเข้าหาขอบเหรียญอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันคือแรงยืดรอยยืดของโลหะในเวลามันถูกกระแทกอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนเราเอาค้อนไปทุบตะกั่วมันก็จะบี้แบนใช่ไหมแล้วมันก็จะสาดเป็นรัศมีออกไปมันจะยืดออกไปนะครับมันจะยืดออกไป จีวรนะครับจีวรคมชัดเจนนะครับแต่เราสังเกตดูดีๆนะครับเส้นที่1นะครับเส้นที่1ของจีวรเนี่ยเส้นบนสุดนะครับเรามองดูนะครับมองดูเวลาเราลงกล้องเนี่ยเราจะเห็นลายหนาม เห็นไหมเราจะเห็นลายหนามโผล่ออกมานะครับ เนี่ยมาเป็นแถวเลย นะครับจีวรเส้นที่1นะครับเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
จะมีลายหนามคมๆเล็กๆเลยนะครับ เส้นที่อื่นก็อยู่บนพื้นฐานของความคมชัดนะครับ คมทุกอนูเลยนะ บริเวณนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเวลาสังเกตดูดีตรงปลายตรงอะไรเงี้ยเขาจะมีติ่งแหลมๆนะครับเนี่ยก็จะมีเส้นนูนแหลมๆโผล่ออกมา ตามเส้นแต่ละตามจีวรแต่ละเส้นแต่ละเส้นนะครับ ด้านล่างสุดครับจะมีเนื้อเกินเป็นรอยนูนๆแบบนี้นะครับ นี่เป็นเส้นแตกคมๆนะครับบริเวณนี้ สังกตินะครับสังกติไม่เรียบด้านล่างสุดของสังกติมีเส้นนูนหนาๆเลยนะครับนี่หนึ่งเส้น แล้วก็ค่อยๆเลือนหายไปนะครับสังกติไม่เรียบนะครับมีทั้งผดมีทั้งลายเส้นเห็นไหมครับ มีทั้งลายขวางลายตั้งนะ
อือฮึ
สังกติต้องมีความคมแบบนี้นะครับผดก็ต้องคมผดตามพื้นตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับคมชัดลึกนะครับนี่บริเวณเหนือบ่าเนี่ยกลุ่มก้อนเนื้อตรงนี้เนี่ยจะมีความคมชัดเป็นพิเศษ
ค่ะ
ใช่ไหมจะเป็นผิวคล้ายๆผิวมะละนะแล้วจะมีเส้นแตกนะครับเส้นแตกพาดคมๆเลย นะครับ บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีเส้นนูนนะครับ บริเวณใกล้ๆหูนะครับใกล้ๆหูเนี่ยจะมีผดเม็ดใหญ่ๆอยู่1เม็ดนะครับแล้วบริเวณนี้อีก1เม็ดรู้สึกว่าด้านบนจะมีอีก1เม็ดมั้งเนี่ย น่าจะมีข้างหลัง นะครับ
ค่ะ
นี่บริเวณนี้1เม็ดนะครับใกล้ๆหู1เม็ด ตัวอักขระนะครับทีนี้มาดูตัวอักษรแกะเหมือนกันนะครับพระอาจารย์ฝั้น
อาจจะรู้
ตัวหนังสือค่อนข้างอ้วนเห็นไหมตัวหนังสือเขาจะล่ำๆหน่อย นี่ แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับแล้ว คำว่าฝั้นอาจารโลนะครับบริเวณพื้นนะครับเนี่ยเราจะเห็นเส้นแตก
ค่ะ
เนี่ยเส้นแตก แล้วบริเวณเนี่ยเหมือนคล้ายๆมีรอยขีดข่วนเป็นเส้นนูนนะครับเหมือนลักษณะ เหมือนจะขูดอะไรออกสักอย่างอ่ะ เหมือนแกะอะไรผิดแล้วไปขูดออกประมาณนั้นน่ะก็เลยทำให้ร่องรอยพวกนี้ปรากฏขึ้นนะครับเส้นแตกพวกนี้นะครับเนี่ยหลายๆเส้นเนี่ยดูความคมชัดเป็นหลักนะครับ
อืม ค่ะ
นี่ จอจานนะครับจอจานจะมีเส้นนูนนะครับมีเส้นนูนพาดตั้งแต่หัวจอจานเลยวิ่งแตกทะลุมานะครับแล้วก็มาสอดโผล่ออกบริเวณนี้ ตรงปลายหางอีกนิดหน่อยนะครับแล้วจะมีจุดอยู่ข้างหน้า1จุดนะครับ นะ จริงๆตำหนิเขาเยอะนะครับตำหนิเขาเยอะนะครับนี่รอยกระพือนะครับรอยเสี้ยนเนี่ยที่ไหลเข้าหาขอบเหรียญเห็นไหมไม่เว้นแม้แต่ในซอกนะครับเนี่ยเขาจะมีรอย กระแสเขาอะ รอยยืดของโลหะเนี่ย จะออกทางด้านข้างนะครับ
ค่ะ
กระหนกจำไว้นะครับกระหนกยกสูง กระหนกอ้วนๆนะครับลึกมากนะครับเนี่ยแต่ละช่องแต่ละช่องนะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ไล่ตั้งแต่ด้านบนการเจาะหูเหรียญนะครับรอยปลิ้นรอยล้นตามธรรมชาติเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะปรากฏรอยล้น รอยล้นยกสูงขึ้นนะครับทะลุมาตามธรรมชาตินะครับไม่ปรากฏรอยซ้อนหรือรอยอะไรทั้งนั้นนะครับการเจาะห่วงก็ เพียงแค่ ห่วงทองแดงสอดเข้าได้นิดหน่อยนะครับ สันขอบนะครับสันขอบเหรียญเห็นไหมครับ เขาจะมีสันขอบ จะมีรอบๆ ถ้าเป็นรุ่น28บริเวณนี้จะล้นนะครับจะเป็นเนื้อล้นๆมานะ สันขอบเห็นไหมครับเห็นไหมครับเขาจะมีลายเส้น เนี่ยทั้งรอยตั้งและเป็นเส้นขวางไว้นะครับทั้งแนวตั้งและแนวนอน
ค่ะ
นะครับ บริเวณสันขอบนะครับดูลักษณะนี่เห็นไหม นี่ธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆจำขอบไว้นะครับเป็นอะไรที่ของเก๊เนี่ยค่อนข้างแบบ ทำยาก
ทำยาก
เนี่ยดูสันขอบนอกเขาเนี่ยแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย ความคมชัดมันจะไม่เหมือนกันเวลาพระถอดพิมพ์มานะครับพวกรอยพวกนี้ร่องรอยพวกนี้มันจะตื้น
ค่ะ
มันจะดูมนมนมันจะไม่คมแบบเนี้ย นะมันจะไม่คมมันจะไม่มีเหลี่ยมอ่ะมันจะลู่ๆมนๆนะครับมันจะลู่มันจะมนไปสันขอบพวกนี้เขาจะแบบมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่เนี่ยมีรอยสักคล้ายๆฟันเฟืองมีรอยล้นเนี่ย สำคัญ นะ ตำหนิในตัวอักษรนะครับตำหนิในตัวอักษรจำไว้เป็นพอสังเขปนะครับว่าเป็นสิ่งที่พึงจะต้องมีอย่างยอยักษ์อย่างเงี้ยนะครับยอยักษ์เขาก็จะมีเส้นแตกบริเวณปลายนะครับเนี่ย ปลายยอยักษ์นะครับมีเส้นแตกคมๆ คำว่า25นะครับ25ก็จะมีเส้นแตกวิ่งเข้าไปหาเลข5อย่างเงี้ย
ค่ะ
1เส้นนะครับคมๆ ฟึบนี่ ชัดไหม โอเคมุมนี้ชัดแล้วนะครับ25วิ่งแตกมานะครับแล้วก็ทะลุมายันนี่เลย นะครับ จำฟอนต์ให้แม่นๆนะครับมุมหักเหมุมหักเหเนี่ยเช่นเลข1อย่างเงี้ยมันมา1ที2ทีแล้วก็ตวัดขึ้น3ทีอย่างเงี้ยมุมหักเห ยอยักษ์อย่างเงี้ยจำฟอนต์ดีๆนะครับ
อืม
โดยเสด็จพระราชกุศลนะครับตัวหนังสือค่อนข้างอวบอ้วนนะครับ เสี้ยนกระจายเลย นะครับ จุดใจตังนะครับจุดใจตังมันแล้วแต่ใครจะจำมันมีหลายจุดนะครับจุดใจตังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะจำตัวตัดกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ เล่นง่ายนะครับบริเวณฝั่งเนี้ย เขาจะมีตัวตัดหยาบๆคล้ายๆฟันเฟือง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับด้านบนเขาก็จะมีรอยฟันเฟืองหยาบๆนะครับด้านล่างก็มี
อืม
นะครับด้านล่างสุดก็มีแล้วแต่ใครจะจำมุมไหนก็ได้แต่จริงๆแล้วว่าจำไว้เป็นองค์ประกอบว่ามุมนี้ต้องมีด้านบนต้องมีด้านล่างต้องมี นะครับ ด้านบนนะครับนี่ด้านบนสุด ก็จะเป็นรอยฟันเฟืองหยาบๆนิดนึง เดี๋ยวนะหาโฟกัสก่อน
มืดไปนิดนึงอาจารย์
มืดไปนิดหนึ่งไหม
ค่ะ
เห็นไหมเขาจะมีรอยบั้งนะจะมีรอยบั้งรอยฟันเฟืองเนี่ยเห็นไหม
โอเค
หยาบๆช่องไฟเขาจะเว้นห่างๆกัน นะครับนี่ ยิ่งฝั่งนี้ยิ่งเห็นชัดเลยเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยมันจะเป็นรอยคล้ายๆฟันเฟืองเป็นบั้ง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 เนี่ย อันนี้คือด้านบน
อืม
บ่าฝั่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นฝั่งที่ตัวหนังสือมันไหลๆอ่ะ คำว่าอุดมสมพรนะครับเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งนี้เลยนะเห็นไหม จำด้านบนไว้นะครับเนี่ยลักษณะของตัวตัดบั้ง แล้วก็มีรอยสไลด์มาจากเนี่ย จากขอบนอกเนี่ย สไลด์มาเป็นรอยครูดมานะครับ ส่วนด้านข้าง นี่ก็จะเป็นฟันเฟืองเหมือนกัน พอมันเฟกแล้วมัน ปึ๊บ ตัดแล้วฉีกขาดเห็นไหมฟันเฟืองบริเวณนี้ แม่มันเฟกไว้
มีเฟกไปหน่อย
นี่บริเวณมุมนี้นะครับมุมด้านล่างเนี่ยอยู่ตรงข้อต่อพอดีเลย ข้อต่อของเสมาเนี่ยนะครับต้องข้อต่อของกระหนกที่ยื่นออกมานะครับเราตะแคงให้ดูมุมนี้เลย อาจจะมีรอยบั้งคล้ายๆด้านบนเมื่อกี้เลยเหมือนกันเด๊ะเลย
ค่ะ
นะครับอยู่บริเวณมุมนี้ นี่ นี่ชัดเจน นะครับรอยบั้งเป็นรอยฟันเฟืองจ่ายตังค์ได้เลย ดูช่องไฟไว้นะครับ นี่ เหมือนกับด้านบนเมื่อกี้เลย ดู2จุดนี้ก็พอนะครับถ้าตำหนิและองค์ประกอบอย่างอื่นครบแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ question mark จ่ายตังค์ได้เลย จริงๆแล้วเหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับตัวตัดเนี่ยเขาจะฉีกขาดออกไปเลย
อันนี้เนื้ออะไรนะคะอาจารย์
เห็นไหม อันนี้ทองแดงกระไหล
อ่า
เห็นไหมเขาจะฉีกขาดไป นะ แต่เขาจะไปมีรอยบั้งนะครับด้านบนกับด้านข้างนะครับด้านบนกับด้านข้างซ้ายมือเรา
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือบริเวณเหนือหัวไหล่ฝั่งนี้มา ฝั่งนี้มานะครับเหนือหัวไหล่บริเวณนี้เลย ไหล่ฝั่งซ้าย บนบ่าฝั่งซ้ายนะครับในคำว่าอุดมสมพร จะมีบั้งหยาบๆอยู่จ่ายตังค์
นะคะอ่ะครบถ้วนนะสำหรับเหรียญอาจารย์ฝั้น นะคะคุณผู้ชมเหรียญรุ่นที่ 29
ครับ
นะคะอันนี้ราคากลางอยู่ประมาณสักเท่าไหร่คะอาจารย์
เมื่อก่อนมัน 2-3 หมื่นเดี๋ยวนี้เหรียญนี้มันหมื่นกว่าบาท 8-7 8,000 หมื่น 11,000 12,000 นี่มาเอาที่ร้านได้นะเนี่ยหมื่นกว่าบาทเนี่ยน่าซื้อนะเนี่ย
นะถ้าเกิดว่าเก็บสะสมไว้ก็โอเคนะ
12,000 เอง
สะสมได้
สะสมได้สภาพดีเลยเหรียญนี้
ค่ะ นะคะก็เกือบร้อยไหมอาจารย์เกือบร้อยเนาะอย่างนี้
ไม่ขี้เหร่ ใกล้เคียงครับ85 86 87%
อ่า ค่ะ
นะครับใครอยากได้ก็ต้องมาก่อน
ค่ะ
นะครับ
คิดว่าอยู่ไม่นานหรอกใช่ไหม
ไม่น่านานนะ <laughs> พระที่ร้านมันรอไหลเนี่ยคืออย่างนี้ ด้วยความที่เราซื้อพระในยุคปัจจุบันเนี่ยแล้วร้านผมมันอยู่
ค่ะ
center เนี่ย
ค่ะ
คนอื่นมันเห็นหมดเวลาเราซื้อเนี่ย
เออ
นะครับนอกจากพระใหญ่ๆแล้วเราให้เข้ามานั่งข้างในอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์รับรู้แต่บางอย่างย่อยๆอย่างเงี้ยหมื่นสองหมื่นเราซื้อหน้าตู้เราเงี้ยคนอื่นเขาเห็นว่าพี่ผมจองเงี้ยเราก็ปล่อยไหลเลย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเราซื้อ12,000อย่างเงี้ยเราก็ขายไปเลย15
อ่า
ปล่อยเขามีกำไรบ้าง
ค่ะ
นะต่อรองแล้วจะเหลือ10 14อะไรกำไรนิดๆหน่อยๆแต่หลายๆองค์รวมกันก็ สนุกดี
คุยกันได้
คุยกันได้
นะคะคุยกันได้ต่อรองกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเปิดสายให้โทรมาพูดคุยกับอาจารย์รันนะคะรีบโทรมานะคะ
ครับ
026786761 นะคะหรือว่าส่ง
6761
SMS มาค่ะ 4230777นะส่งข้อความมาก็ได้ในเพจตอนนี้ที่กำลังไลฟ์กันอยู่นะคะเดี๋ยวมาตอบคำถามกันช่วงหน้าแล้วก็คุยกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ